ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ในที่สุดก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Last of Us ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึง EP สุดท้ายหรือ EP ที่ 9 เนี่ย ผมขอแก้ข่าวแก้ไขเนื้อเรื่องใน EP ที่ 8 นิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือผมเข้าใจผิดเองนะ คนที่โจฆ่าหรือพ่อของฮันน่าเนี่ย มันไม่ใช่คนของเอเวอร์ลีนที่อยู่ใน EP ที่ 4 นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ผมเข้าใจผิดเองนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อของฮันน่าที่ชื่ออเล็กซ์เนี่ยเขาอยู่ใน EP ที่ 6 ครับ หรือคนที่แทงโจนั่นแหละที่โจฆ่าตายอ่ะ คนนี้เลยนะฮะที่ชื่ออเล็กซ์นะฮะ ตรงนี้ผมเข้าใจผิดเองนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับผมด้วยนะฮะ ตรงนี้ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆครับ อ่ะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของโจก่อนครับ แน่นอนล่ะ ทุกคนรู้ว่าโจเนี่ยรักและก็หวังดีกับเอลลี่ใช่ไหมแต่มา EP ที่ 9 เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโจเนี่ยรักเอลลี่มากๆจริงๆ คือหวงมากเป็นห่วงเป็นใยมากๆ แล้วก็ยอมตายแทนเอลลี่ได้เลยอ่ะดูจากสถานการณ์แล้วนี่คือโจยอมตายแทนเอลลี่ได้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดู EP ที่ 9 แล้วเนี่ยจะรู้นะครับว่าโจเนี่ยรักเอลลี่มากๆจริง ๆ คือไม่ยอมให้เอลลี่เป็นอันตรายเลยฆ่าทิ้งหมดอ่ะนะไอ้พวกไฟนี่คือฆ่าทิ้งหมด เพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูมาแล้วเนี่ยคงจะรู้นะว่าฆ่าทิ้งเพราะอะไรเนาะเพราะว่ามารีนเนี่ยจะเอาเอลลี่ไปทำการผ่าตัดเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวนำรหัสอ่ะเพราะว่าเอลลี่เนี่ยเธอมีภูมิถูกไหมซึ่งไอ้ตัวนำรหัสเนี่ยมันอยู่ในสมองของเอลลี่ก็คือมันกำลังเติบโตในตัวของเอลลี่นี่มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเอลลี่เธอถึงมีภูมิไงเพราะเวลาที่ไอ้พวกซอมบี้ Cordyceps มันมากัดเอลลี่เนี่ยมันจะคิดว่าเอลลี่เนี่ยคือพวกเดียวกันกับมันทีนี้มารีนเนี่ยเธอก็เลยจะให้คุณหมอเนี่ยพาเอาตัวนำรหัสที่อยู่ในตัวของเอลลี่ออกมาเพื่อที่จะเอาตัวนำรหัสตรงเนี้ยไปขยายแล้วก็ทำวัคซีนแจกให้กับคนทุกคนแต่ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุนะมันไม่ได้เป็นการแบบเป็นยาวัคซีนรักษาคนที่ติดเชื้อแล้วก็หายกลับมาเป็นปกติแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนำรหัสตรงเนี้ยไปฉีดให้กับคนที่ยังไม่ติดเชื้อใช่ไหมพอเวลาเขาโดนกัดมาเนี่ยเขาก็จะไม่กลายร่างเป็นพวกซอมบี้นั่นเองก็คือเชื้อ Cordyceps เนี่ยมันจะเข้าใจว่าเชื้อที่อยู่ในร่างของเราหรือตัวนำรหัสเนี่ยเป็นเชื้อเดียวกันเป็นพวกเดียวกันกับ Cordyceps เนี่ยมันก็เลยไม่กลายร่างอะไรประมาณนี้แหละเหมือนแบบเป็นภูมิคุ้มกันในตัวก็เลยจะขยายเอาหัวเชื้อจากเอลลี่เนี่ยไปขยายแล้วก็ทำเป็นวัคซีนฉีดให้กับทุกคนอะไรประมาณนี้นี่แหละแน่นอนครับพอโจได้ยินมารีนพูดเช่นนั้นเนี่ยโจเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วถูกไหมอยู่ๆจะมาฆ่าเอลลี่จะมาผ่าตัดเอลลี่แล้วจะเอาเชื้อตรงเนี้ยเชื้อที่อยู่ในร่างของเอลลี่เนี่ยไปทำเป็นยาไปทำเป็นวัคซีนโจไม่ยอมอยู่แล้วแล้วทีนี้โจก็แบบเนาะโอ้โหผมนึกว่าจะตายแล้วฉากเนี้ยโจเนี่ยฆ่าทิ้งแบบชิบหายเลยฆ่าพวกไฟเนี่ยแล้วก็แบบไม่คิดว่าโจจะฆ่ามารีนด้วย <laughs> โอ้คือได้ยินข่าวลือมาเหมือนกันว่า EP ที่ 9 เนี่ยโจจะตายใช่ไหมเหมือนในเกมอันนี้ออกตัวก่อนนะว่าผมไม่เคยเล่นเกมมาก่อนนะไม่รู้ว่ายังไงแต่ได้ยินข่าวว่าโจ ในเกมเนี่ยตายแต่ว่าในซีรีส์นี่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยโจกูต้องตายแน่ๆเลยต้องโดนยิงแน่ๆเลยอะประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วโจไม่ตายเว้ย ผมก็คิดในใจนะเฮ้ยถ้าโจตาย EP สุดท้ายเนี่ยจบซีซั่น1เนี่ยแล้วซีซั่น2มันจะไปต่อยังไงวะถ้าไม่มีโจอะถูกปะเอลลี่จะไปคนเดียวเหรอหรือยังไงจะผจญภัยคนเดียวเหรอหรือทอมมี่จะมาแทนที่โจเหรอมันก็ไม่ได้อีกล่ะเพราะว่าคนดูหนังคนดูซีรีส์ทั่วไปเนี่ยไม่ได้ผูกพันกับตัวละครทอมมี่อะไรขนาดนั้นคนดูอย่างผมหรือเพื่อนๆเนี่ยผูกพันกับตัวละครโจแล้วก็เอลลี่ถูกไหมถ้าโจตายแล้วมันจะไปต่อซีซั่น2ยังไงอันนี้คือคำถามนะที่ผมแบบคิดเอาไว้ก่อนดูนะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> ถ้าโจตายก็ไปต่อไม่ได้สุดท้ายโจก็ไม่ตายนะได้ไปต่อซีซั่น2นะครับก็ดีใจด้วยนะแล้วตัวซีรีส์ EP ที่9เนี่ยมันก็จะเฉลยนะความเป็นมาภูมิคุ้มกันของเอลลี่เนี่ยมันเป็นมายังไงนะมันเริ่มตั้งแต่ช่วง flashback ถูกไหมตั้งแต่เปิดซีรีส์มาเลยก็คือแม่ของเอลลี่ที่ตั้งท้องเอลลี่อยู่นะนางโดนกัดถูกป่ะเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูมาแล้วเนี่ยจะรู้นางโดนกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเอลลี่คลอดออกมาเลยโอ้โหฉากนี้เป็นอะไรที่แบบโคตรหวาดเสียวแล้วก็โคตรตื่นเต้นนะคลอดออกมาปุ๊บโอ้โหเห็นรอยแผลเห็นรอยกัดแล้วรีบตัดสายสะดือเลยเฮ้ยเชื้อมันวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยก็คือกัดปุ๊บเอลลี่คลอดมาปุ๊บแล้วยังไงแบบมันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะนะมันไม่นานเลยนะคุณแม่ของเอลลี่ก็เอามีดตัดสายสะดือออกคิดในใจเฮ้ยทารกจะติดเชื้อไหมวะปรากฏว่าไม่ติดเอลลี่ก็เติบโตขึ้นมาเป็นคนปกติถูกไหมแต่ในที่สุดเราก็ได้รู้ว่าสาเหตุที่เอลลี่เธอมีภูมิเนี่ยมันก็เริ่มมาจากตั้งแต่ตอนที่เอลลี่เธอยังเป็นทารกอยู่เลยนั่นแหละเพราะว่าไอ้เชื้อ Cordyceps เนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็ไปเจริญเติบโตในร่างกายของเอลลี่แต่ว่ามันไม่ได้แบบแสดงผลหรือว่ากลายพันธุ์เป็นซอมบี้นะแล้วคุณแม่ของเอลลี่เนี่ยเธอก็เป็นเพื่อนกับมาลีนด้วย เราก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อที่แท้มาลีนเธอก็เป็นเพื่อนกับคุณแม่ของเอลลี่นี่เองและพอจบในช่วง flashback หรือในตอนที่เอลลี่เธอเกิดถูกไหม หลังจากที่มาลีนเธอฆ่าแม่ของเอลลี่ทิ้งเพราะว่าเธอติดเชื้อไงแล้วก็รับเอลลี่มาเลี้ยงทีนี้ตัวซีรีส์ก็จะตัดมาในตอนที่โจกับเอลลี่เนี่ยเดินทางมาถึงเมืองแล้วก็คือกำลังตามหาโรงพยาบาลของไฟไฟอยู่ก็เดินไปหาไปนั่นแหละคุยกันไปเฮ้ยจังหวะนี้มันมีความสุขมากเลยนะผมดูแล้วมันรู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็ดูมีความหวังมากๆตอนเห็นยีราฟใช่ไหมมันดูอบอุ่นมันดูแบบ relax ดูสบายๆดีนะฮะไอในช่วงฉากนี้นะแล้วโจก็แบบเหนื่อยแล้วอ่ะไม่อยากจะมาแล้วอยากจะพอแล้วไหนๆเราก็ฝ่าฟันทุกอย่างกันมาแล้วอ่ะเราว่าควรจะกลับไปหาทอมมี่ดีกว่านะไปใช้ชีวิตของเราดีกว่าไม่ต้องทำก็ได้มั้งไปหาไฟไฟเนี่ยเรากลับไปหาทอมมี่กันดีกว่าโจเขาก็อยากจะแบบพักผ่อนแล้วอ่ะเข้าใจโจอยู่และโจเนี่ยเขาก็รับเอลลี่ได้แล้วอ่ะก็คือรักแล้วอ่ะเพราะว่าใน EP นี้เนี่ยโจพูดถึงลูกสาวให้กับเอลลี่เธอฟังบ่อยมากเนาะ รักเอลลี่เหมือนลูกเลยนะฮะแต่เอลลี่เนี่ยเธอไม่ยอมนี่สิเพราะว่ามันมาขนาดนี้แล้วอะโจเราต้องไปให้ถึงไฟไฟให้ได้อะเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ไปต่อเนี่ยที่เราพยายามมาทั้งหมดอะมันก็สูญเปล่านะตรงนี้ผมก็เห็นด้วยกับเอลลี่นะถ้างั้นก็แบบไปให้สุดซะเนาะแล้วหลังจากนั้นโจจะให้เอลลี่ไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปกับคุณทุกที่เลยคุณอยากจะเลี้ยงแกะใช่ไหมอยากจะเล่นดนตรีอยากจะสอนกีตาร์ฉันใช่ไหมฉันจะทำกับคุณทุกอย่างเลยก็เดินทางไปหาไฟไฟกันก็เอาเลือดไปให้ก็แค่นั้นเองถูกปะเอาเลือดให้เสร็จแล้วก็กลับแค่นั้นเองนะโจก็น่าจะคิดประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรจนสุดท้ายท้ายที่สุดโจก็สามารถพาเอลลี่เนี่ยไปหาไฟไฟได้ไปเจอกับหัวหน้าใหญ่ไฟไฟมาลีนเลยมาลีนเนี่ยเธอก็ชมเลยนะว่าเฮ้ยโจเนี่ยพาเอลลี่มาถึงขนาดนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้เฮ้ยเธอเก่งมากๆเลยนะฉากเนี้ยผมก็โล่งอกนะว่าเฮ้ยทุกอย่างมันน่าจะคลี่คลายแล้วก็เรียบร้อยได้สักทีเนาะเพราะว่าโจก็พาเอลลี่มาแล้วแล้วพอมาลีนเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับโจฟังเนี่ยจากหน้ามือก็แบบกลับกลายเป็นหลังมือเลยในทันทีทันใดนะจากมิตรก็กลายเป็นศัตรูกันเลยอ่ะผมคิดในใจแม่งโจต้องตายฉากนี้แน่ๆเลยต้องโดนแก๊งไฟไฟฆ่าตายแน่ๆมันจะต้องเหมือนในเกมแน่ๆเลยว่ะไม่ได้ไปต่อแน่โจกูเพราะว่ามาลีเนี่ยเธอก็บอกกับโจไงว่าเธอจะทำการผ่าตัดเอลลี่เพราะว่าเอลลี่เนี่ยเธอมีเชื้อ Cordyceps เนี่ยอยู่ในตัวก็คือมันเป็นตัวนำรหัสถูกไหมที่มาลีนเธอบอกนะตั้งแต่เกิดเลยมาลีนเธอก็เล่าให้กับโจฟังว่าตั้งแต่ตอนที่เอลลี่เธอเกิดเนี่ยเธอมีความเป็นมายังไงแม่ของเธอโดนกัดแล้วเธอเกิดในช่วงเวลานั้นพอดีฉันอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะไรประมาณนี้มาลีนเนี่ยเธอก็เล่าให้กับโจฟังหมดเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับถึงมาลีนเธอจะบอกเหตุผลทุกอย่างกับโจก็ตามนะแต่ว่าโจเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้มาลีนเนี่ยผ่าตัดหรือฆ่าเอลลี่อยู่แล้วโจก็ฆ่าทิ้งแม่งหมดเลยฆ่าทั้งมาลีนด้วย <laughs> นะโอ้โหจะมาเอาตัวนำรหัสหาอะไรนะก็คือเข้าใจแหละมันเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติฆ่ามาลีนตายเสร็จปุ๊บแล้วก็ขับรถไปหาทอมมี่เลยแล้วก็โกหกเอลลี่ว่ามาลีนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะรักษาเอลลี่อยู่แล้วพวกเขาแค่จับเธอเนี่ยไปทำการทดลองมีเด็กอย่างเธอเนี่ยโอ้โหเยอะมาก10กว่าคนเลยแต่ว่ามันไม่สำเร็จเธอก็จะโดนทดลองด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็โกหกว่ามีโจรบุกเข้ามาปล้นพอดีฉันก็เลยพาเธอหนีออกมาการทดลองมันไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้โกหกชิบหายเลยโอ้โหและสุดท้ายโจก็พาเอลลี่เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ทอมมี่อยู่ถูกไหมฮะก็น่าจะอาศัยอยู่ที่นี่กันสักพักนึงแหละผมว่านะแต่ว่าผมแบบรู้สึกแบบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะที่เอลลี่เธอให้โจสัญญาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่โจพูดเกี่ยวกับไฟไฟเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะนายต้องสัญญามานะอะไรประมาณนี้โจก็แบบโอเคฉันสัญญาโอ้โห โจมึงสัญญาทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยนะโอ้โหน่าติดตามมากๆครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าซีซั่นที่2เนี่ยเรื่องราวมันจะดำเนินต่อไปยังไงนะโจจะปกป้องเอลลี่ยังไงแล้วก็ความลับตรงนี้เนี่ยเอลลี่จะรู้ไหมตรงนี้ก็ต้องรอดูในซีซั่นที่2กันต่อไปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ